เราจะพาคุณไปล่อนกับผู้ชายที่ไม่กระล่อนและนี่คือกบราบวันนี้ครับทุกคนกบจะพาสองสาวมากินหมูกระทะกันที่นี่กบนัดน้องไว้ด้านในร้านเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสองสาวจะเป็นใคร สวัสดีรับวันนี้มาทาอะไรครับสวัสดีทับทุกคนวันนี้ผมก็คิดถึงน้องสองคนก็เลยพาน้องสองคนมากินหมูกระทะแต่ว่าเด็กกินน้ำลองกินน้ําอุ่นก่อนเดีย๋ยวเสียงจะดีขึ้นอร่อยมากวันนี้เป็นเป็นสองสาวรุ่นน้องกบที่รานกรแหงคนแรกน้องฟางแม็กซิมอครับผม น้องฟางน้องฟางแม็กซิมเนี่ยคนี้สวยมากอีกคนหนึ่งน้องมาลิสครับผมสวัสดีค่ะมาลิสนะคะไนล่าเป็นเนล่ะไนล่าควงสองเลยวันนี้แนะนำน้องฟางหน่อยพี่กบนสองฟางเป็นรุ่นน้องที่รหัส56หก รหัส56แต่ว่าเราเจอกันในมหาลัยนี่แหละแล้วก็อุวยตอนนู้นเขามาน่ารักมากน่ารักจังตอนนี้สวยต่างกันยังไงอ่ะสวยกันน่ารักต่ายยังไงตอนนั้นเด็กๆไงเด็กๆอ๋อเด็กๆใสๆน่ารักตอนนั้นฟังน่ารักมากครับก็หลายๆคนก็แบบว่าใส่ฝันบหมายตองสิน้องฟางกันเยอะมากนุ่มมาก ลุงพี่จีบน้องปางกระดับเยอะมากแล้วพี่จีบป่ะไม่เคยครับไม่เคยเนาะไม่เคยไม่จีบมากกว่าหลายอย่าเราอ่ะไม่เคยไม่จีบมากไม่เคยไม่เคยแล้วก็แล้วก็น้องปางก็เรียนจบแล้วจบแล้วจบแล้วตอนนี้ก็มีธุรกิจที่บ้านเนาะบ้านเฉยมีบ้านเฉย ไม่ยังหาในทำอยู่ใช่ไหมหาอะไรให้ที่บ้านทำใชส่ส่วนตัวในยุงนย่งแล้วฮู้ยส่วนตัวยุงวววย่งแล้วเหลือแต่ที่บ้านที่บ้านยังว่างอยู่อส่วนมาลิสยังเรียนอยู่จะจบแล้วนะครับใกล้แล้วในปีในปีนี้แหละจบปีนี้แล้วจบค่ะ <c oughs> เป็นน้องอีกคนหนึ่งที่แบบทํางานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับนารังนารังเป็น้องสาวสองคนนี้นารังคนอื่นก็มีแต่ยังไม่ได้ชวนมาอยากจะพามาเยอะๆเต่าว่า เอาแค่น okay, okay, ี้พอเลี้ยงไม่ไหวเยอะจัดเลี้ยงไม่ไหวแค่นี้พอนะครับทำไมวิกบเลือกร้านนี้มาครับเรื่องร้านนี้ครับตอนนี้ร้านนี้มีโปรโมชั่น199แล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงนู้นหนุ่มกุ้งแบบกุ้งเยอะมากแล้ววันนี้อยู่ๆนึกไงครับนัดสองสามมาทานอยากกินครับผมไม่มีอะไรเลยอยากกินดูกุ้งร้านนี้นะครับกุ้งร้านนี้เนี่ย จะเป็นกุ้งที่แบบตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเป็นๆเนีเนเน่เห็นเลยเนี่ยดูสิหัวแก้วด้วยหัวแก้วเราแค่เอากุ้งตรงนี้ครับแล้วก็ไปล็อกน้ําแล้วก็ปิ้งได้เลยเพียบเลยกี่ตัวไม่รู้เยอะมากวิธีการจับไม่บอกใครที่ชอบกินกุ้งอยู่แล้วก็จะรู้เนอะนี่ดูไข่ดูไข่ว้าว แต่ถ้าแบบใครที่แบบไม่ชอบกุ้งเป็นๆปนก็ด้านนี้มีกุ้งนนอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนนอกตัวใหญ่ๆ <c oughs> ตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องเหมือนกัน <Wow. S 1> อร่อยมากมีปลาหมึกปลาหมึกก็อร่อยนะครับสอบย์โยสัยโย ตอบอยู่ครับไปเชลล้างสะอาดครับตัวมันเลอะเลยปูหมามาเร็วปูม้านี่ร้องไงพี่ปูม้าร้องหีฮีถ้าปูแพะร้องแบะแบะบ้าบอปูม้าครับปูแล้วปูม้าผู้หญิงร้องไงครับปูม้าผู้หญิงร้องหีแบะหวาให้ไม่ใช่ครับร้องว่า ปูมาหมอ,อปูมาหอยแมงพูดิวซีแลนด์ครับตัวบอลเลอร์เลยครับพี่รู้ได้ไงเป็นนิวซีแลนด์เขามีป้ายบอกไว้มั้งอาจจะเป็นหอยแมงพูดชนบุรีก็ได้ใช่ปะ่ะใช่หอยแมงพูดตัวใหญ่ครับหอยหวานทำไมรู้ไหมว่าทำไมผมถึงบอกหอยหวานทำไมครับเพราะเราใส่น้ำตาลไปด้วยครับผม <S <S 2> <S 2> <S กกไปตกกุ้งได้ทราบว่าเมาไม่แพ้กุ้งหรอครับใช่ค่ะตอนแรกเป็นคนไม่แพ้กุ้งเป็นคนที่ชอบกินกุ้งมากกินกุ้งเก่งมากแต่เมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้วยูอยู่รู้สึกว่าเวลากินกุ้งแล้วอะ่ะมันคันปากคันแบบยิบเลยจนปากชาเราก็เลยได้เลิกกินกุ้งตั้งแต่วันนั้นนต่มีแพ้ที่หลังได้อ่ะครับ ไช่นะคะมีคนบอกมันเป็นสารที่ฉีดไว้ในหัวค่ะหัวกุ้งอ่ะนะส่วนใหญ่คนที่แพ้กุ้งหลังหนังอ่ะจะแพ้ตรงนั้นเลยแล้วรางคนกินหัวกุ้งก็จะมีอาการใช่เราเป็นคนที่กินหัวกุ้งหันว่าม่อกีเฮยเลยไปใช่ไหมใช่จ้าแล้ววันนี้หลอนไหมครับหลอนนะคะกุ้งไม่เท่าไหร่ค่ะเมื่อกี้ก็กินไปตัวหนึ่งนี่คันลิ้นแล้วจ้ะ แค่ไหว่ากลับมาแพ้จริงๆช่ก็เลยแบบเปลากินกุ้งเดินทางเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคนที่ไม่เคยแพ้กุ้งมาก่อนก็สามารถแพ้ได้ตอนนี้กินกุ้งมาทั้งชีวิตเลยเพราะว่าชอบกินกุ้งมาก อย่างเราเริ่มมาแล้วเพราะเราได้กินอะไรร้อนๆแต่มีน้องบางคนมันเริ่มอิ่มละไอ้นิดอิ่มแล้วเหรอครับโนโนโนมานี่เลยยังไม่อิ่มค่ะแต่พุงออกเลยวว้าแน่นมากตอนนี้คือแบบแน่นมากแต่ยังกินได้ต่อนะได้ถาร่างตาว่างิดต่อนออกไหมครับร่างออกไหมไม่ออกไม่ออกไม่กินพุงก็ออกค่ะองบางนี่พุงเล็กเล็กนะล่ะนี่กลบจะว่าไงนะครับได้ถามนิดว่า ถ้าแบบพูดไฮเด,ดรนต์แด้ไม่ชวนกินหมูกระทะโอเคปะได้นะชายเหรอมาค่ะได้หมูกระทะ, okay, ะ <Okay. S 2> โอเคปะโอเคเพราะอะไรห,หนึ่งเราไม่เสียตังค์ดได้กินหมูกระทะฟรีเราเป็นคนชอบกินหมูกระทะอยู่แล้วเนาะ<อ>เราก็ต้องมาสีเอาครับโอเคใช่ไหมโอเคค่ะเราต้องเลือกร้านหรือให้เขาเลือกร้าน เราเลือกเองไ <ทำ S 3> ม่เลือกเลยใช่เพราะเรารู้ว่าร้านไหนอร่อยคิดว่าเขาไม่รู้ว่างนคิดว่าเขาไม่รู้ว่างนแต่ส่วนใหญ่อะเวลาไปกินอะไรก็จะให้คนอื่นเลือกตลอดนอะเราไม่เคยเลือกเลยใช่ทีมวันนึงใช่ไหมใช่แล้วถ้าแบบถ้าเป็นร้านาแบบในห้างกับอย่างนี้เอาแบบนี้ค่ะไม่ชอบกินอะไรที่แบบอยู่ในห้างอาหารในห้างอาหารหรูๆไม่ชอบชอบแบบติดดินข้างถนน าแบบนี้จริงๆ<อ>มัน<ว>อร่อย<ว>มันถึงรสชาติกว่าใส่บ้ามันบานมันบานอตมันฟางมาน่นิว่า,าฟางถ้าเดทแรกเขาผู้ชายมาติดเราแล้วชวนไปกินหมูกระทะไปไหมไปค่ะไม่คิดเลยแต่มันจิบวันแรกไปเลยวนกินหมูกระทะไปค่ะไปไปด้วยอยากให้เขาเห็นความเป็นธรรมชาติของเราได้กินอะไรที่เราแบบว่าชอบถ้าเราอยากรู้ด้วยว่าเขาก็ชอบกินแบมนเราไหมหรือว่าเขาพาเราไปกินเพื่อเอาใจเรา แต่เมือผู้ชายมาแรกๆทุกคนสร้างมากแต่ว่าคือต้องสรรหาตรงนี้นห่นใช่เรอ,<ล>อยากได้ผู้ชายีเป็นธรราติแล้วพี่ทุ่งขนานั้นหมแล,แล้วความชุนละมุนเรเกิดขึ้นบอกเลยว่าตอนนี้สองสาวนี้ที่ทำให้พี่กินแต่ว่างันเถะแ้วนนีเหมอนย่างไม่ทันกินแล้วด้วยใช่ไม่ทัย่างไม่ทันกินแล้วครนน,นนี้ให้น้องมาบริจาคกีกวัน าเอาฟางก่อนดีกว่ารอบนี้ถามฟางก่อนอปกติชอบกินหมูกระทะอยู่แล้วป่ะใช่ค่ะหรือชอบกินทุกอย่างจริงจริงชอบกินทุกอย่างเลยกินกบไหมกินกบป่ะกินกบป่ะกบไปกินหมูกระทะย่างอร่อยมากเนี่ยเดี๋ยวนะมึงแอลกันจริงเลยเราถ้ามาร้านหมูกระทะร้านแบบหมูกระทะกินยงอย่างเงี้ยอันดับแรกที่เราต้องกินคืออะไร ทานถ้ากินกุ้งต้องร <wh ats Napoleon> <fuer> ้านหมูกระทะที่มีกุ้งด้วยนะกุ้งหมดแล้วซากอยู่นี่เหลือเหลือจะซากไกอ่ะปกติกับน้องฟางเนี่ยหลาคนกินกุ้งกันเป็ที่โลกิโลใช่ค่ะไปกินกุ้งเยอะมากกินเยอะมากแล้วก็กินกุ้งเป็นอาหารหลักแล้ววันท้ายพ่อกับแม่ว่ะไป็ตัวของเมล็ดตะลอกบ้างไหมมาลิดาถ้ามาร้านหมูกระทะอยากได้ที่ต้องกินอย่างแรกเหรอ นี่ยกให้เลยไข่แมงผู้าสายมาันจริงๆเลยชอบคจะชอบกินไข่แมงผู้ทำไมอ่ะแล้วนกะร้านต้มร้าแบบร้านก็นนไม่มีหอยอ่ะ <c oughs> ก็กินหมูปกติจะไม่ใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่เราจะกินเป็นแบบน้ำซุปมากกว่าเราชอบกินในเนี่ยเต้าหู้ไข่อ่ะกับน,น้ำซุปแล้วก็ผักมาร้านหมูกระทะแต่ไม่ค่อยกินหมูร้านที่อร่อยนะบอกเลยอร่อยนะยังไม่ได้ชิมเลยลองยังยังเลย รู้สึกว่าปิดที่ไหมปิดที่มากปิดที่ปิดทางวันนี้เหมือนมีคนเสียอาการนะอุ้ยมีคนเสียอาการมากเลยนะคะวันนี้เสียอาการตรงไหนวะไม่มเม่ร้อนตัวใครเสียอาการไม่เม่ไม่เม่ไม่เม่เสียอาการไหมครับน่าจะเสียอาการค่ะเฮ้ยไม่ดิไม่ดิ<ค>ไม่เสียไม่เสียไม่เบลถ้าไม่ลอเอาหรออาการมันฟ้องเราด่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 าแ่ร้านนี้นะครับบอกเลยว่าโอ้เด็ดจริงเด็ดจริง ถ้าพูดถึงร้านนี้อะไรเด็ดทังเหรอเออกุ้งค่ะก็เขาบอกแล้วร้านไหนร้านนไหก็ได้ที่มีกุ้งแบบน็อกอย่างเงี้ยได้อ่ะมันก็อร่อยหมดเพราะว่ามันสดไงแต่สดเป็นๆเลยแล้วก็น็อกแล้วก็นี่จ้ะร้านนี้อะไรเด็ดนี่ไงคะหอยแดงพูดมันก็ต้องเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วพี่กบครับสำหรับพี่ร้านนี้อะไรเด็ดครับนี่ครับผักพี่กบระวังเจ็บนะครับทำไมครับเจอผัก ค่าเสียหายทั้งหมดให้ทายเท่าไหร่หกร้อยค่ะหกร้อยใครทายผิดจ่ายตังค์อ้าวนี่ดูแบบนี้เลยอะพันพันสามพันสี่พี่กบกครับลิ้นพันละครับหนูว่าพันสามันสี่ค่ะหกร้อยครึ่งครึค่งอะอ่าเรามาดูกันว่าเท่าไหร่ค่ะ1,350บาทครับ เอาละครับวันนี้ก็ท้ายๆของ EP พีนี้แล้วเดี๋ยวให้สองสาวได้ได้พูดถึง EP นี้หน่อยมาลิศมาอ p พีนี้เป็น EP ที่สนุกมากค่ะชอบมากและดีใจมากที่ได้เจอพี่กบแล้วก็ได้รู้จักพี่ฟางนะคะแล้วฟางเป็นไงบ้าง EP นี้สนุกไหมอ p นี้ก็ดีค่ะที่แน่ๆคืออิ่มมาก <laughs> อิ่มมากรู้สึกคุ่มมากแต่ก็คุ้มมากที่ได้กินกุ้งเยอะขนาะด <laughs> ปกติกินเยอะอยู่แล้วเราอ่ะใช่ค่ะกินเยอะๆกินแล้วไม่รับไม่กุ้เลยค่ะนี่กินกันอยู่สองคนเนี่ยสองคนกุ้งขนาดนี้อยากให้มาดมกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราขึ้นเคยกินหมูกระทะให้ใครเห็นเลยจริงเป็นคนน่ารักกินมากได้ไหมก็โอเควันนี้ขอบคุณสองสาวด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีอีกหนึ่งอีพีที่ชวนมาอีกได้ไหมได้ค่ะดีเลยค่ะเดี๋ยวอีพีไหนชวนสองสามมาเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าวันนี้ ฝามด้วยกับกดร่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดสัต s c กร b e ์ให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่า EP หน้าเราจะไปไหนกันอีกนะจ๊ะแล้วผมจะพาสาวที่ไหนคนไหนไปนะครับเดี๋ยวมาดูกกนอะีก่ีหน้าเราก็จะมาถามสองสาวกันว่าถ้าเีึถึงกบลอนเนึ่ถึงอะไรมาริสก่อนชูเหรอ,อกบล่างเหรออารมณ์แบบว่าเป็นปกบที่แบบเหมือน กระโดดไปเรื่อยๆล่อนไปเรื่อยๆไม่มีสาระคือล่อนไปอย่างเดียวตามใจฉันอารมณ์ประมาณนั้นทำตามหนูนะก็บินได้เหรอก็บินได้ที่มึงไม่มีสาระไม่ว่าพี่ไม่มีสาระเหรอฮะก็มีบ้างแต่าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่มาถึงคนนี้ไม่นีกว่าต่างจาังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรน้ำเสียงมึงเปลี่ยนเลยนะทำไมอ่ะคุยกันหนูดิคนละเสียงเลยอ่ะทำไมอ่ะอ๋อไม่ได้ใช่ไหม ครับครับถ้าไม่ถึงกับดักไม่ถึงลยครับไม่ถึงตบตัได้น้อยอจนไทยไปได้เลื่อยมีความตบกับการแชคเก็ตน,น,น่ารักไหมกับนันด้น่ารักน่ารักน่ารักก็ล